สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะ เข้าสู่ช่องของ Ponzilla วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วในเกม FC Online นะ แต่วันนี้เราจะยังไม่ได้มาเปิดแพ็คเพิ่มนะครับ วันนี้เราจะมาไต่ rank กัน เพราะตอนนี้เรายังอยู่แค่ semi-pro นะสำหรับ ไอ ดี นี้ของเรานะ ที่เราเพิ่งสร้างกันขึ้นมาใหม่สดๆร้อนๆ ตอนนี้เราอยู่ semi-pro แต่จะให้พี่เล่นวันหนึ่งหลายๆตาพี่ก็ไม่ไหวจริงๆ ก็ปวดหัวแม่งยิ่งเล่นยิ่งเมา ไม่เมาไม่พอมาเจอคน toxic อีกเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันนะ toxic ของ อี พี นี้จะเป็นยังไงเจอ toxic แรกในรอบสิบปีของเรา จะ toxic แค่ไหน พร้อมกันแล้วไปชมกันเลย และเกมแรกของเรานี่เหมือนเราจะเจอเป็น full แมนซีนะทุกคนนะ โอ้โห stat ร้อยยี่กว่าหมดเลย แล้วตัดมาที่ทีมกู ร้อยสิบกว่าให้ตายเถอะพระเจ้า มาหลังจากที่เขาเปลี่ยน เฮ้ยเกมนี้ไม่ใช่ตอนนั้นมัน re-rank ใหม่แล้วเหรอวะ จำไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนนะ ด้วยความเสียงมันหายอ่ะ มันมาแต่เสียงสนามอะทุกคน เสียงพูดหายหมดเลย เสียงพูดของพี่ไม่มีเลย เอามาด็อกบาร์ ด็อกบาร์ เอาเห็นทางกว้าง ไม่ถึงชิโนล่า เอาทีมเขาได้สวนไหมอ๋อ เรายังเก็บบอลไม่ได้ กูตัวคว้างไปให้แลม แลมพาร์ด แลมพาร์ด แลมพาร์ดทำไงต่อ โยกกลับหากุสโต กุสโตเสียบอล โฟเดน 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 โอ้ ส่งไปสวยๆ กุสโตไม่มีปัญญาบังเรียบร้อย โดนนำไปหนึ่งศูนย์จากฮาลัน โอ้โห ยี่สิบสามนาทีโดนนำแล้วแรงแรกของวัน เอาแทงมาหาชิโนล่าเลย ชิโนล่า เปิดเข้าไป ด็อกปามง โอ้โห ชไมเคิลปัดได้เฉย อาซาส่งสั้นมาหาเดโก้ เดโก้โยนเข้าไป ชไมเคิลชกออกมา กุสโตส่งมาต่อลูดิเกอร์ ลูดิเกอร์ ส่งมาชิโนล่า ชิโนล่าเสียบอลเรียบร้อย เอายังได้อยู่ ล็อกบาร์ม้วน ชิโนล่า ยิงเข้าไปตีเสมอหนึ่งหนึ่ง โอ้ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ พี่ไม่หย่องนะน้องนะ เนี่ยเป็นลม มาถึงช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับ ฝั่งนู้นมีโอกาสได้สวน ทำไงเอาคูคูเลยอ่ะ ตัดบอลได้ คูคูลากขึ้นไป แทงทะลุช่องมาหาเดโก้ เดโก้ส่งต่อชิโนล่า เรียบร้อย นาทีที่ สี่สิบห้าบวกสองนะ ขึ้นนำไปแล้ว สองหนึ่ง นะครับผม แล้วจบครึ่งแรกเลยปะเนี่ย จบแล้วมั้งกรรมการ จานเป่าเถอะเออ มาต่อกันในครึ่งหลังอย่างรวดเร็ว เดโก้ เดโก้ลากไป เสียจอยไหมนี่ เอาไปถึงไกเซโดได้ เดโก้ ส่งต่อชิโนล่า ด็อกบา ด็อกบาไปไง ตัดเรียบร้อย โดนเขาเบียดไปได้ ฝั่งนู้นเขาก็แบบได้บุกเยอะนะ จริงๆอ่ะ ฝั่งนู้นเขาแบบเล่นสูสีเลย เพราะว่าพี่มันกากอะน้อง ตอนนี้ยังเป็นแค่ลูกเจี๊ยบอยู่นะ เดี๋ยวถ้าเกิดเละกว่านี้เดี๋ยวจะกลายเป็นไก่ แล้วมาดูกันว่าผลประกอบการวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่มียิงอีกต่อกันแล้วป่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันจะได้ยิงอีกไหม มาถึงท้ายของเกมแล้วนะครับ นาทีที่แปดสิบสี่นะ อาซาได้ล่างบอลขึ้นมาทางซ้าย อาซาไปยังไงต่อ อาซายังคิดไม่ออกไปไงต่อ ตอกส้นมาหาคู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 ส่งต่อมาหาด็อกบาด็อกบายิง ห้าประตูต่อหนึ่ง ด็อกบาซัดไปอีกลูก ปิดเกมเรียบร้อย ฝันดีราตรีสวัสดิ์สำหรับเกมนี้ ด็อกบายิงไปสอง ชิโนล่าไปสอง เดโก้อีกหนึ่ง และแล้วเกมนี้ก็จบไปด้วยผลสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับเกมแรกของเรา เดี๋ยวเราตัดไปเกมที่สองกันเลย ก็ในเกมนี้นะเป็นเหมือนทีมเขาจะเป็นทีมค้าคะนะ แต่ค่อนข้างจะไปค้าไปทางตำนานซะส่วนใหญ่นะ มาครับ เรามีโอกาสฟรีคิกเราจะทำยังไงดี เรียกเข้ามาเรียกมา มาจ้า แต่ไม่ส่ง เปิดเข้าไปเลย โอ้เราตัวชิกมงเข้าไปแล้ว มงเข้าไปเฉยเลยโกเขาออกมาพลาดนะทุกคน เขาน่าจะเรียกโกออกมาพลาดนะกะมาดักบอลมาไม่ถึงบอล เราตัวชิกได้หม่งเข้าไป นำหนึ่งศูนย์ในนาทีที่ยี่สิบสี่ ฝั่งเขาได้ขึ้นบอล เอาโอ้ย เหมือนจะตัดได้ ตัดไม่ได้ เอาตัดได้อีกครั้งแล้วก็คืนเข้าไปอีกใหม่ คานาโฮกู คานาโฮกู ปั่นเข้าไปแล้ว สิบนาทีตีเสมอเรียบร้อย ปั่นเข้าไปแบบสวยๆเลย และสุดท้ายก็ทำอะไรกันไม่ได้ ครึ่งแรกเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ครึ่งหลังมาเราได้เป็นคนเคลียร์ก่อนนะ คูคูเลยอ่ะ คูคูเลยอ่ะ แลมพาร์ด แลมพาร์ดเลี้ยงขึ้นมา แลมพาร์ดแตะไปถึงอาซาไหม ไม่ถึง เอาเขาส่งมา ฝั่งเราก็คือไล่บี้เขาตลอดนะ ไม่ให้เขาเล่นบอลง่าย แต่พอยิ่งบี้แม่งยิ่งหลุด ลูดิเกอร์ ลูดิเกอร์ เขาม้วนวนกลับไปนะ มาได้ เนเวต เนเวตโดนลูดิเกอร์แย่งบอลไปแบบง่ายๆเลย ลูดิเกอร์ อุ้ยอาซา เสียบอลอีกละ ฝั่งเขาได้สวนขึ้นมา ส่งออกมาหากุลิต กุลิต โอ้โห แทงมาโล่งเลย เรียบร้อย อองลี จังหวะนี้เขาได้ฟรีคิก โอ้โห แตะมาง่ายๆเลย กุลิต ยิงเข้าไปด้วยซ้ายนะครับ ออกนำสามประตูต่อหนึ่ง และสุดท้ายแล้วก็จบไปด้วยความพ่ายแพ้ของเราที่สามประตูต่อหนึ่งสำหรับเกมที่สอง ไปลุยต่อเกมที่สาม และเกมนี้เราเหมือนจะมาเจอกับเป็นฟูบาซ่ามั้งเนี่ย มาเจอกับฟูบาซ่านะทุกคน เขาได้เคลียร์ก่อน เบโก้ได้มาเจอทีมเก่านะเนี่ย และสุดท้ายเกมนี้จบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะ แต่ว่าเป็นสกอร์ที่แบบชนะบายอ่ะ เหมือนทีมฝั่งตรงข้ามเขามีปัญหานิดหน่อยนะ เขาเลยออกจากเกมไป เพิ่งยิงไป หนึ่งศูนย์ อยู่ดีๆเขาก็หลุดไปนะ ไป เราไปต่อกันที่เกมที่สี่ โดยในเกมที่สามนี้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เป็น semi-pro เนาะ semi-pro หนึ่งเนาะ ก็เกมนี้พี่ก็จะขอไปไวหน่อยละกันนะ เพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับทุกคน โอเค ไปลุยกันเลย เปิดมาในนาทีที่เก้านะ ฝั่งเขามีโอกาสได้ลุยขึ้นมาจากปีโร่นะ ปีโร่เลี้ยงทะลุเข้ามาส่งให้จอร์จเบส จอร์จเบสหลุดไปหนึ่ง ลูดิเกอร์น่าจะลื่นล้ม เขาก็เลยได้นำไปก่อนนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนในนาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะ เรามามีโอกาสที่ได้ตีเสมอจากแฟรงค์แลมพาร์ดนะ ตัดเข้ามาง่ายๆเลย ตีเสมอได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จังหวะนี้เขาได้เตะมุม เตะมุม โอ้โห ไม่มีใครเข้าเลย ทางฝั่งนั้นได้กลับมาขึ้นนำเราอีกครั้งที่สองประตูต่อหนึ่งจากบาลดินี่นะครับ บาลดินี่ คือไปอยู่ยังลากอยู่ยังลากอยู่แล้วแทงมาหาด็อกบาหลุดเลยไหม แล้วยิงเข้าไปแล้ว ด็อกบาช่วยให้ทีมตีเสมอได้ที่สองประตูต่อสองนะ ก่อนจบครึ่งแรกเลยนาทีที่สี่สิบสอง ตัดมาจังหวะนี้คอมพานีเบียดแย่งได้คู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 ทำไมต่อส่งให้แลม แล้วพาส่งมาหาเดโก้เดโก้ลากขึ้นมาบอกให้เพื่อนวิ่งหาช่องด็อกปาโอ้โหเบียดไม่ลงจริงๆครับคนคนนี้ โกปัดแล้วนะปัดไม่ออก มึงก็ยิงแรงเกิน มาถึงตอนช่วงใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ ทีมก็ยังนำอยู่สามประตูต่อสองนะ ตอนนี้เรามีโอกาสได้บุกอีกครั้งหนึ่ง คูคูเลยย่าส่งมาให้โจโคโจโคแทงต่อหาคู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 แตะบอลขึ้นไปแล้วแตะบอลขึ้นไปได้เปิดมาด็อกบายิงฝังจะไม่รู้จะฝังยังไง สี่ประตูต่อสอง และสุดท้ายเกมนี้เราก็จบไปด้วยสกอร์นี้นะครับทุกๆคน และเราก็จะไปต่อกันเลยสำหรับเกมสุดท้ายของเราเกมสุด toxic ซึ่งบอกก่อนนะสำหรับในเกมนี้ตอนนี้ของเราเราเพิ่งขึ้นมาถึงแค่ Pro สามนะครับทุกคนเราเพิ่งไต่ขึ้นมาถึงแค่ Pro สามนะเราก็อาจจะไม่เจอคนเก่งหรอกน้องๆอาจจะบอกเออ ไม่เห็นจะเก่งเลยแต่ละคนเออพี่มันกากน้องพี่ขอโทษพี่มันกากอยู่แล้วจะกากตลอดไปด้วยมึงมีปัญหาปะล่ะมึงมีปัญหากูเปล่า แต่ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็จะไปลุยกันเลยครับเกมสุดท้าย Toxic Boy ซึ่งเปิดมาสำหรับเกมนี้นะมันก็ดูปกติดูไม่มีอะไร แต่ว่าในใจของพี่นะตอนนั้นเลยนะที่พี่เล่นนะ พี่ยังรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ยไอคนนี้แม่งเล่นแปลกๆเนาะมันแบบ พี่ไม่รู้พี่คิดไปเองหรือเปล่านะแต่ทุกๆคนนะถ้าดูอยู่ก็ บอกพี่ทีว่าคิดเหมือนพี่หรือเปล่าคือเราจะมีความรู้สึกว่าเขาเล่นแบบแอคแอคเว้ยอันนี้คือพี่ตัดพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะทุกๆคนจะได้ดูนะว่าแบบแนวการเล่นของเขาเป็นยังไงแต่พี่รู้สึกว่ามันเล่นแอคอะมันเล่นแบบเหมือนกด แอล สอง ตลอดเวลาถ้าเล่นเพย์พวกเล่นเพย์ เข้าใจปะที่มันกด L แอล สอง เวลา ส่งเล่นท่าอะไรอย่างเงี้ยแบบคือแบบมันดูจนแบบมันน่ารำคาญอะมันมีความรู้สึกว่าแม่งรำคาญเว้ยเราก็เลยแบบกดส้นตีนมันกลับบ้าง เนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้บุกอยู่เรื่อยๆนะสำหรับเกมเนี้ย คือเขาก็จะถามว่าคนนี้เก่งไหมคนนี้ก็แบบ ในมุมของพี่ก็ว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่พี่มีความรู้สึกแค่ว่ามึงเล่นแอคจังแค่นั้นแหละ โดยในเกมเนี้ยครึ่งแรกก็จะไม่ค่อยได้มีหรอกก็จะมีเนี่ยส่งเนี่ยเห็นไหมส่งเล่นท่าโชว์ส่งโชว์ดึงเนี่ยแล้วก็หลุดมาหากูใหม่ กูก็ได้ยิงแต่กูเสือกโง่ยิงไม่เข้ากันสักทีแค่นั้นแหละ แต่เราก็ไม่ได้เก่งขนาดว่าเราจะบุกอะไรเขากดหัวเขายับนะ ก็คือมันก็ถือว่าเล่นกันในระดับที่สูสีกันประมาณนึงนะทุกคน เนี่ยคือเราก็มีโอกาสบุกมีโอกาสได้ยิงนะเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มี เขาก็มีโอกาสบุกมาหาเราเรื่อยๆ อย่างเช่นจังหวะเนี่ยเขาก็มีมาจนถึงจังหวะสุดท้ายเลยนะ แต่สุดท้ายก็ส่งมาให้เราคืน ไปเดี๋ยวเรา เริ่มไล่ข้ามไปช่วงท้ายๆเลยแล้วกัน อันนี้ต้องการให้ดูเฉยๆว่าจังหวะการเล่นเขาเป็นยังไง เนี่ยจุดพีคมันก็จะอยู่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยแหละครับทุกคน เนี่ยจะเป็นเกมที่เราก็เราก็ได้บุกของเราเรื่อยๆตามปกตินะเนี่ย จังหวะนี้มาโอ้โหโล่ง เราแทงมาเราทำไงต่อล็อกล็อกอีกรอบเลี้ยงเข้าไป มึงชอบเล่นท่าใช่ไหม พี่ก็ไม่ได้ทำอะไร เอามึงชอบเล่นท่าส่งชอบเล่นท่าส่งกูก็ทำเป็นกูก็เล่นท่ายิงแค่นั้นเอง และแล้วก็พิมพ์มาเลยครับ ตามนี้เลย นี่นะทุกคนอยู่ดีๆเขาก็มาด่าเรานะ ว่าแบบไอเวนจะเข้าบอลตอนไหนถามจริงๆ จะพิมพ์นานละ อย่าอ้างแท็กติก คือ ฮัลโหล คือกูจะเล่นน่ะ กูก็จะเข้าบอลตอนไหนก็ได้ปะมันก็เป็นเรื่องของกูไหมเฮ้ย คือทำไมอ่ะ กูต้องเล่นตามเกมมึงเหรอ เนี่ยเขามาบอกว่าเขาเล่นแหลกๆ แล้วต้องเจอเราดักบอลตลอด คือ คือทำมึงบอกกูทำไมอ่ะ มึงจะให้กูไปติดเน็ตใหม่ให้บ้านมึงเหรอไอสัตว์ แล้ว การที่เน็ตมึงแหลกแล้วกูจะต้องไปตรัสรู้เรื่องของมึงไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้แบบช็อตเนี่ยน้อง เป็นช็อตที่ทำให้พี่แบบรู้สึกแบบเริ่มตอนแรกเริ่มร้อนตอนตอนแรกยังอ่านขำๆพักเริ่มร้อนเว้ยคือแบบมา ตัวเองสนุกแต่คนอื่นไม่สนุกแล้วคืออะไรทำไมอ่ะคือกูต้องอ่อนให้มึงกูต้องยอมแพ้มึงเหรอฮะมึงมึงก็เด็กกระโปงเกินเฮ้ย มึงเด็กกระโปงเกินกูสนุกอยู่แล้วกูได้ตบไก่แบบมึงอ่ะกูสนุกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แล้วมันก็เหมือนจะเงียบไปนะแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันมาอีกละเนี่ย คืออะไรมาได้หนึ่งศูนย์เล่นต่อ อย่าเล่นเลยคือมึงแหลกมึงเล่นไม่ไหวมึงก็ออกเกมเฮ้ยไม่ใช่มาบอกให้กูยอมแพ้ฮัลโหล แล้วถามว่าสุดท้ายมันออกไหมมันไม่ออกครับ มันก็จะยังปากดีต่อไป เนี่ยคือมันหยุดเกมเพื่อมาพิมพ์โดยเฉพาะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้นะแต่มันสามารถหยุดมาพิมพ์ได้ แล้วมันมาถามเราว่าจะเอายังไง คืออะไร กูจะเอายังไงกับมึงกูก็จะเล่นของกู มาถามเราว่า จะเล่นแบบนี้เพื่อตัวเองเหรอเอ้าเฮียทีมกูกูจะเล่นยังไงมันก็เรื่องของกูมันทีมของกูไอ้เวร มึงรู้ป่ะมึงเห็นไหมทีมกูทีมอะไรเชลซีไอสัตว์มาเลสกาบอลครองบอลอย่างเดียวไม่ยิงมึงรู้หรือเปล่า ฝีมือมันไม่มี แต่ว่ามันพิมพ์เก่งมากเลยนะ มันพิมพ์เรื่อยๆ พิมพ์ไม่หยุดเลย จนตอนเนี้ยคือฟิลหลุดไปละ เริ่มละ เริ่มมึงกวนส้นตีนไม่ได้ กูกวนส้นตีนกลับเป็นเหมือนกัน คือตอนเนี้ยกลายเป็นเหมือนว่ามันแบบ เล่นสู้ไม่ได้หรืออะไรก็ตามแต่นะ พี่ไม่อยากว่าตัวเองเก่ง มันเอาละ กูไม่เล่นละ กูเน้นพิมพ์ละตอนเนี้ย กูเน้นพิมพ์ เอามึงพิมพ์ก็เรื่องของมึง กูไม่สน กูก็จะเล่นให้มันต่อ ไอ้เหี้ย คือทำไม มึงจะได้แพร่มไปเถอะ กูบอกเลยนะ เกมเนี้ยถ้ากูโดนยิงอ่ะ มันปากดีกว่านี้อีก แต่เสียอย่างเดียวคือมันยิงกูไม่ได้ ไม่งั้นปากมันยิ่งกว่านี้อีก เนี่ยเราก็ มี skill เหมือนกัน เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มี skill ไง เราก็มี skill เชื่อไหมน้อง เกิดมาตั้งแต่เกิดมา ก็อย่างต้นคลิปที่พี่เคยบอกว่าพี่เล่นเกมเนี้ยมา ตั้งแต่เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเว้ย ตั้งแต่กูมอต้นน่ะ จนตอนนี้กูจบออกมาแล้วอะทำงานแล้วอะ คือกูไม่เคยเจอคนที่เล่นคนไหนที่มาด่ากู แล้วก็มาคุยกับกูว่าทำไมกูไม่เข้าบอล กูโคตรงงเลยพวกมึงรู้ปะไอ้เหี้ย เพราะกูไม่เข้าบอลกูเลยผิด ไอ้สัตว์กูเพิ่งเคยเจอเคยเจอคนแบบนี้ ไอ้เหี้ยมางอแงเพราะกูไม่ยอมเข้าบอลมัน ไอ้เหี้ยเอ้ย กูโคตรปวดหัวเลย ร้องไหมล่ะ ได้ทีเอาใหญ่ฮ่าฮ่า ได้ทีเอาใหญ่ กระจอกจริงๆ โอ้ย โดนนำสองศูนย์ด่ากระจอกกูละปวดหัว คือกูก็ไม่รู้กูจะพูดยังไงนะ คือกูไม่เข้าบอลกูก็ผิด มึงก็เล่นปกติ มึงก็ยังสกัดกู แล้วมึงบอกว่ามึงเผลอ กูไม่เข้าใจจริงๆว่าต้องทำยังไงเลยเฮ้ย ไปไม่ถูกจริงๆนะน้อง กับคนแบบเนี้ย ไม่คิดว่าแบบ เออ มันก็คิดแหละ ไอ้เหี้ยทุกเกมมันมี toxic อะ แต่ก็อยากจะบอกน้องๆที่ดูทุกๆคนนะครับว่า toxic ไปมันไม่เท่นะครับน้องๆ คือการที่คุณเกม lag อะ แล้วคุณไปโทษฝั่งตรงข้ามอะ มันโทษได้บ้าง แล้วฝั่งตรงข้ามครับของคุณอะ จะไปรับรู้ไหมว่า ว่า ว่ากู กู lag อยู่อะ ไอเกมเหี้ยเนี่ย มันไม่มีใครไม่เคย lag หรอก บางวันพี่เล่นน่ะ เล่นไปเล่น rank อะ ไอ้เหี้ยกูหลุดสามรอบก็ยังเจอมาแล้วอะ ก็ฝากด้วยนะครับน้องๆทุกๆคน วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย